สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะแม่แม่วันนี้พบกับครูก้อยนะคะ แล้วก็
ครูเกตค่ะ
จาก Baby and Mom นะคะ มื้อเช้าค่ะ
อืม
เราขออนุญาตนะคะ
เคี้ยวฟักทองอยู่ <laughs> ใช่เออ
<laughs> เคี่ยวฟักทองเดียวปั่นเลย จะปั่นโปรตีน Ferty สูตร everything จิงเกอเบล มันเป็นสูตรที่
มันมาอีกแล้วเหรอ everything Jingle Bell เนี่ยเออเหรอเหรอเหรอ
คือจริงๆมันมาทุกวันครูเกศ คือแม่ๆจะถามว่าครูก้อยครูก้อยแบบมีสูตรปั่นอะไรยังไงครูก้อยบอกว่าอะไรดีอะไรมีประโยชน์ก็แบบ
ใส่ลงไป
ซัดลงไป ใส่
อืม
ปั่น คือเราจะแยกทานก็ได้เหมือนเมล็ดฟักทองเนี่ยครูเกศหยิบมาให้ดู
อืม เมื่อกี้ไง เมื่อกี้ครูเกศก็แบบว่าเคี้ยวมัน
คือเมล็ดฟักทองเนี่ยครูก้อยจะให้แม่ๆเนี่ยทานวันละหนึ่งกำมือครูเกศช่วยแม่ๆดู
เนี่ย อืม นี่นะคะเมล็ดฟักทองออร์แกนิกเนี่ยนะครูก้อยอันเนี้ย
อืม ดูเนื้อมัน
อบพร้อมทานนี่นี่นี่ไม่เห็นไหม
อ่าซูมเข้าไป
เม็ดใหญ่เม็ดโตมากนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นเกรดออร์แกนิกนำเข้าจาก ยู เอส เอสหรัฐอเมริกานี่
อ่านี่เลยค่ะ
ให้ทานวันละหนึ่งกำมือนะคะ
หนึ่งกำมือคือ คือมันไม่ใช่เมล็ดฟักทองที่มันเป็นลูกฟักทองที่บ้านเรานะที่
อืมอันนี้เป็นฟักทองของอเมริกา
เออนะคะมันไม่ใช่นะคะ นี่นะคะ ดูค่ะ
อืม
นี่นะคะ แล้วเวลาอบอ่ะ เวลาเราสมมติเราเคยซื้อเมล็ดฟักทองในร้านสะดวกซื้อใช่ไหมล่ะ มันจะแห้งมาก
อันเนี้ยมันจะมีไขมันดีครูก้อย
เออ ใช่มันมีกรดไขมันดีนะคะ
อืมไม่กรดไขมันดี
อ่า มันจะไม่แห้งเกิน เพราะถ้าแห้งเกินคือพูดง่ายๆว่าเหมือนกินฟรีครูเกศ เพราะว่าเราจะไม่ได้กรดไขมันดี
ใช่
อันนี้คืออบภายใต้อุณหภูมิที่ยังคีปกรดไขมันดี
อืม
แล้วก็ยังมีโปรตีนสูง กรดไขมันดีมันดียังไงครูเกศรู้ไหม
มันดียังไงมันชื่อมันก็บอกแล้วว่ากรดไขมันดี
กรดไขมันดี คือไขมันเนี่ยมันไม่ได้เลวทุกอย่างนะคะ ไม่ใช่พูดคำว่าไขมันแล้วแบบเราต้องหนีนะซึ่งจริงๆอ่ะ
อืม
Key to Success ของครูก้อยเนี่ยคือห้าบวกหนึ่งตั้งใจฟังเลย
อืม
Key to Success ห้าบวกหนึ่งของครูก้อย หนึ่ง เพิ่มโปรตีน
เพิ่มโปรตีน
สองลดคาร์บ สาม งดหวาน สี่ ทานกรดไขมันดี
ไขมันดี
ห้า เสริมสาร antioxidant บวกหนึ่งคือกินโฟลิกและมัลติวิตามินบำรุงไข่ นี่แหละคือเทคนิคทั้งหมดเลยในการที่จะบำรุงในการเตรียมท้อง
อืม
คราวนี้ห้าบวกหนึ่ง Key to Success เนี่ยมันก็ดูเป็นหัวข้อกว้างๆนะ
อืม
มันก็มี detail สูตรตามคัมภีร์ที่ให้ลอกกันอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยเมล็ดฟักทองที่ให้กินวันละหนึ่งกำมือเนี่ยค่ะเพื่อเสริมสร้างกรดไขมันดีนะคะอ่าแล้วก็มีวิตามินอ
อืม
ีตามธรรมชาติลดภาวะการเป็นหมันในผู้ชายด้วยนะ ผู้หญิงก็คือจะลดภาวะการแท้งในระยะเริ่มต้นอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เป็นตัวช่วยทำให้ไข่สุก ไข่เราที่ตกเนี่ยบางทีเรา test ว่าตกทุกเดือนนะครูเกศแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สุกก็ได้นะ
อืม
คือถ้ามันไม่สุกอ่ะ
ค่ะ
มันก็ไม่ปฏินะจ๊ะ
ไม่ปฏิสนธิ
อืม ไม่ติดเป็นตัวอ่อนคนทำเด็กหลอดแก้วเหมือนกันเวลาดูดไข่มา
อืม
หมอบอกเลย
ค่ะ อืม
สุกกี่ใบอ่อนกี่ใบ
อืม เราจะรู้
คือ
จะรู้ตอนที่แบบหมอดูดออกมาแล้วอืม
อืม
จะได้เห็น
ว่าไข่ใบนั้นมันมี polar body ไหมมันสุกไหม
อืม
คือถ้าเป็นไข่อ่อนอ่ะ คือทิ้งจ้ะ
ไม่ใช้ไม่ได้นะบางคนบอก
จะไม่ได้
อุ๊ย ฉันไข่เยอะ ไข่เยอะนะ
อืม
แต่ว่าใช้ได้กี่ใบ ต้องดูด้วยอืม
ใช่ ต้องดูว่ามันไข่สุกไหม เออนะถ้าไข่ไข่ไม่สุกมันปฏิสนธิไม่ได้
อืม
ก็เหมือนไข่เราที่ตกตามธรรมชาติที่เรามา
อืม
test ว่าเราไข่ตกไข่ตกทุกเดือนน่ะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าไข่ที่ตกนั้นมันสุกไหม
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่สามารถอัลตราซาวด์ดูได้จากการอัลตราซาวด์ในช่องคลอดที่หมอทำไม่ได้
อืม อืม ค่ะ
มันต้องผ่านการกระบวนการทำเด็กหลอดแก้วคือดูดมันออกมาจาก follicle หรือถุงไข่
อืม
ก็เลยบอกว่าเมล็ดฟักทองหนึ่งกำมือคือตัวช่วยไข่สุกค่ะไหนๆไข่จะตกแล้วก็ต้องตกแบบสุก
เพราะมันมี zinc สูงนะคะ
ซิงค์แล้วก็กรดไขมันดี
ใช่ แล้วก็กรดไขมันดีช่วยให้ไข่สุก
นะคะ
โอเคเราก็จะใส่ตัวนี้ไปด้วยอ่ะเมื่อกี้พูดเมล็ดฟักทองก็ยาวเลย
อ่ะ ไปด้วยคือเมื่อกี้คือครูเกตจะมากินหนึ่งกำมือครูก้อยบอกว่าครูก้อยขี้เกียจเคี้ยว
เออ ก็เลยใส่ลงไปเพื่อปั่นในโปรตีน
อ่าเพื่อป่าน
อ่ะแม่แม่ตื่นเช้ากันนะวันเสาร์
สวัสดีค่ะ ทุกคนวันเสาร์คุณแม่
อืม
คุณแม่นัสวาแม่นุชแม่นุชแม่นุชอ่า คุณแม่นุชอยู่ปัตตานีเป็นคุณคร
อ่าทักทายกันก่อน คุณแม่ทักทายกันก่อน
ู
เข้ามาแล้ว
จำได้จำได้เอามาหิวหิวหิว
อืมเอามา เลยจัดเลยนะคะวันนี้สูตรมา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 
เอามีอะไรบ้างครูเกตเอามีอะไรบ้าง
สูตร shake โปรตีน Ferty everything Jingle Bell เพราะว่ามันเข้าสู่
อืม อันนี้อันนี้ดีกว่า อันนี้เต็มเต็มกล่องให้แม่ดู
เอาเหรอเอามันเข้าสู่ช่วงคริสต์มาสแล้วไงครูก้อย
อันนี้ไม่เต็มกล่องแม่จะได้เห็น คริสต์มาส
คริสต์มาส
Jingle bell jingle bell jingle all the
ไอ้ Jingle Bell เอาหิมะตกค่ะ นี่นี่นี่โปรตีน Ferty ค่ะนี่แม่แม่ดูสี่รสชาติเขาเป็น
อ่า
plant
plant based protein
based protein นะคะอ่ะให้ดูรสชาตินี้นะคะ คือรสวานิลานมข้าวค่ะครูก้อย
อันนี้ครูก้อยชอบยืนหนึ่งเลย
ใครชอบรสนี้บ้าง ใครชอบรสนี้บ้างอ่า
ใครชอบรสนี้บ้างครูก้อยชอบรสวานิลานมข้าวมัน
ครูเกดชอบมากเหมือนกัน
มันแล้วแต่จริตคน
มันนัว
เออ มันแล้วแต่จริตคน
มันนัวมันหอม มันละมุนนะคะอ่ะ
อ่า
รสชาติที่สองค่ะ สตรอเบอรี
สตรอเบอรี่ อันนี้ครูก็ชอบเหมือนกัน
่ ชอบเหมือนกัน สรุปก็คือชอบทุกรส ไม่เป็นไรนี่ไง
นี่นี่นี่
เดี๋ยวปั่นกับสตรอเบอรี่ก็ได้สูตรนี้ครูก้อยก็ทำประจำ
สวยด้วยอืม
รสนี้ค่ะ เมลอนญี่ปุ่น
เฮ้ย อันนี้ชอบ
เออ ชอบนี่ครูเกดก็ชอบเหมือนกัน
อันนี้น้องเมดาชอบมากเมดาเนี่ยพอเวลาจะ
อืม เมลอนญี่ปุ่น
shake อะไรอยากจะหยิบเมลอนญี่ปุ่นให้ตลอดใช่ใช่
รสนี้ใช่ไหมหอม นี่ดู
อ้าวคุณเจ้าเอ๋คุณเจ้าเอ๋น่ารักมาปั่นเลย
ครูเกดควรนั่งปะ ควรจะ อ่ะเดี๋ยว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 
ถ้าถ้าคุณเจ้าเอ๋มาปั่นเลยถือว่าเป็นประธาน
ช็อกโกแลต เข้มข้นหอมนะคะ นี่สี่รสนี้แม่แม่เป็น plant based protein
คุณเจ้าเอ๋คุณเจ้าเอ๋นี่เป็นประธานเลยนะ
หนึ่งซองครูก้อย ประธานบริษัทเข้ามาแล้ว
ประธานประธานบริษัทเลยนะ เพราะว่า
ไม่ ถ้าเขาไม่มาเราเริ่มอะไรไม่ได้เลย
เราเริ่มไม่ได้เลย เพราะว่าคุณเจ้าเอ๋เนี่ยมาทุกคลิปมาทุกไลฟ์เขาติดกระดิ่งติด See First ครูเกตอืม
ใช่ไงเนี่ยคนเนี้ยก็รู้เลยว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ย สวัสดีค่ะครูก้อยครูเกต
อืม
เฟอร์ตี้หนึ่งซองให้โปรตีน
ยี่สิบห้ากรัม
ยี่สิบห้ากรัมครูก้อยแนะนำดื่มวันละกี่ซอง
สองซอง
สองซองได้โปรตีนห้าสิบกรัม
ห้าสิบกรัมต่อวัน
เป็นพื้นฐานไว้ก่อนนะ ไม่ใช่คุณจะกินแค่นี้นะ
อืม
อืม คุณก็ต้องใส่พวกงาดำ Good Grain เพิ่มโปรตีนเข้าไปด้วย
อ้าวคุณครูแจ๋วครูแจ๋ว
ใครครูแจ๋วไหนครูแจ๋ว
มาดามครูแจ๋วครูแจ๋วว่าท้องไปเรียบร้อยคลอดไปแล้วหนึ่งคนแล้ว นี่กำลังจะไปรับน้องหลังปีใหม่อีกคนหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มบำรุงนับหนึ่งใหม่
ว้าวอิจฉาจังเลย
อืมสายชาร์จอยู่ไงตายแล้วแบตจะหมดเดี๋ยวเรารีบมาปั่นก่อน
อ่ะวันนี้วันนี้ แล้วสายชาร์จอยู่ไหน
ก็ปัญหาสายชาร์จไม่เจออ่ะ
อ่ะมา everything jingle bell กันก่อนนะคะ
อ่ะครูเกตใส่อะไร
วันนี้ครูก้อยใส่อะไรบ้างครูก้อยบอกก่อน
อ่ะครูก้อยบอกก่อนนะ
อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าอันนี้มันซองเต็มอ่ะครูเกดอยากใส่เนี่ย
นี่นี่สตรอเบอรี่ เอาหยิบอันนี้เอา
แกะจากตรงนี้ได้ไหม
เอาซองแถมมานี่
อันนี้คือซองแถม
นี่มันจะเป็นซองแถมอย่างนี้ก็ได้อ่ะ
แม่แม่ จะบอกให้นะ ถ้าแม่แม่ซื้อเฟอร์ตี้อ่ะสองกล่อง
อ่ะเดี๋ยวครูก้อยหาอันนี้มา
เนี่ย เฟอร์ตี้กล่องหนึ่งอ่ะ มันหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแล้วนะ แต่ถ้าแม่แม่ซื้อสองกล่องนะ ได้ซองแถมไปด้วย
กี่ซอง
อีกหกซองเนี่ยแบบเนี้ย
โอ้ อันนี้ก็คุ้ม
อันนี้อันนึงมันมันสามซองไง เรากินซองแถมก่อน
กินซองแถมก่อน เอารสอะไรดีคะ
อืม โอ้ย เอาสตรอเบอรี่ไหม
ก็ได้ได้หมด
อ่า มาค่ะ นี่ในซองแถม สุดคุ้มมากๆเลยนะคะแม่ๆ พอมีโปรเนี่ยก็ต้องตะครุบอะ
ยังไงนะหมายถึงว่าแล้วมันจะเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ก็มันเหลือกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาท
อ๋อ
เออลืมบอกกล่องเดียวอ่ะมันหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแต่ถ้าแม่แม่ซื้อสองกล่องอ่ะมันจะตกเพียงกล่องละเก้าร้อยเก้าสิบบาท ได้ทองแถมไปอีกหกซอง
อ๋อ คือลดด้วยแล้วก็แถมไปอีกหก
แถมด้วยทั้งลดทั้งแถมสุดคุ้มสุดปัง มีประโยชน์
อ่า โอเค
ขอรสสตรอเบอรี่ค่ะอุ้ยสตรอเบอรี่หอมมาก
อ่า แล้วก็หั่นสตรอเบอรี่ อ่าครูเกตชูให้แม่ดู
อ่ะโอเค โอเค มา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 
แล้วก็เดี๋ยวใส่แอปเปิล
นี่ฉันต้องฉันต้องดูนะ
แอปเปิลเดี๋ยวใส่แอปเปิลด้วย
มานั่งอ่านี่โอ้สตรอเบอรี่สดๆนะคะ
อ่า
แล้วก็แอปเปิลด้วยผลไม้ที่ใช้ครูก้อยต้องเป็นผลไม้ที่ไม่หวาน
อันนี้ อ่ะ ที่มี อ่าที่ไม่หวานจัดนะคะ คืออยู่ในตระกูลเบอร์รี่นะคะหรือว่าเป็นตระกูลที่ให้ไบโอฟลาโวนอยด์สูงเหมือนแอปเปิลอย่างเงี้ย
อืม อ่า พวกแอปเปิล ค่ะเนี่ย อืม
ได้ หรือว่าใครจะใส่แครอท ใส่ผักใส่พวก
ผักได้หมดเลย
บลูเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ คือตระกูลเบอร์รี่อ่ะ
ค่ะ
เออได้หมด
ได้หมดอืม
นะคะ แต่ว่าแบบ เฮ้ย ภูเก็ตถามว่า คือขอใส่สับปะรด มะม่วงสุกแล้วก็ขนุน
เอาอย่างนี้ฟังก่อนถ้ากำลังบำรุงไข่ยังไม่ได้เก็บไข่ ให้พักก่อน
คืองดหวานไง
งดหวาน ผลไม้มันหวานเลยนะ
อืม มันก็หวานเหมือนกัน
ขนุนงี้แม่บอก ชอบทานผลไม้ค่ะครูก้อยมังคุดทุเรียน
ผลไม้ค่ะ
ลองกองลังสาดผลไม้ทางภาคใต้ค่ะ
คือชอบกินผลไม้มากค่ะ วงเล็บคือมะม่วงสุกขนุนทุเรียน
ขนุนค่ะ หรือว่าชำดะเงี้ยได้ไหม
ชำดะ ชำดะ จำปาดะเนี่ย คุณคะ ดิฉันไม่นับเป็นผลไม้นะคุณ คุณ
ชำดะคืออะไร
น้ำตาลแรงมาก
เออ ไม่ได้แบบนั้นนี่ต้องกินผลไม้แบบนี้ค่ะ
เอ่อ ผลไม้ที่ให้สารต้านอนุมูลอิสระ
แอปเปิ้ล สตรอเบอรี่นะคะนี่
คุณเอ๋เนี่ยบอกว่าครูก้อยคะหนูไปใส่ตัวอ่อนมาสามวันแล้วยังไม่มีอาการอะไรเลย
ขนุนไม่เอา
แม่จะฟังไหม สามวันเนี่ยมันยังไม่ฝังเลย
อ่ะเอาให้ครูก้อยอธิบายนิดนึงวิทยาศาสตร์ก่อนสามวันยังไง
เออคือไปใส่ day ห้าไหม ถ้าเป็นตัวอ่อน blastocyst day ห้านะ
อืมอืม
มันจะเจาะเปลือกไข่ day หก day หกอะเจาะเปลือกไข่ day
อืม เพิ่ง hatching ออกมา
อ่ะเพิ่ง hatching นะ ตอน day หกก็คือหลังใส่ประมาณสองวัน
อืม
เออแล้วก็อีกหนึ่งวันเนี่ยมันก็กำลังเอาเจาะเปลือกไข่พูดง่ายว่าเอารากอะเจาะเหมือนมีรากอะ
อืม กำลัง เจาะอย่างเงี้ยเลย
อ่ะจิกเข้าไป
อ่า
พอมันกำลังจิกเข้าไปในสามวันนั้นนะมันยังไม่ทันปลดปล่อยฮอร์โมน
อื
เอช ซีจี
ม
เลยปกติรากหรือว่ารกอะ
อ่า
มันก็จะปล่อยฮอร์โมน เอช ซีจี ซึ่งมันก็จะไปอยู่ในกระแสเลือดหรือว่าในปัสสาวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันต้องกี่วันอืม
มันเพิ่งจะเจาะวันนั้น
ยัง เอชซี จี ยังไม่ขึ้นเนี่ยแม่อาการนอยๆแบบเนี้ย
มันยังไม่ขึ้น
ต้องบอกว่าอย่าพึ่ง
เออ คือมันยังไม่ขึ้นถ้า เอชซี
อืม
จี ยังไม่เปลี่ยนแปลง คุณก็จะไม่ค่อยรู้สึกเจ็บหน้าอกหรือว่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยอืม
อืมอืม
นะ คุณก็จะไปตรวจได้หลังใส่ blastocyst ประมาณเจ็ดวัน
อื ม
อันนั้นมี เอช ซี จี อยู่ในเริ่มมีในปัสสาวะแหละ
แต่จริงๆแล้วหมอเขาจะนัดตรวจยังไง
ประมาณเก้าวันสิบวัน
อ่า
คือเขาก็หน่วงให้มันมากก่อน แล้วก็ค่อยตรวจ เพราะว่าบางทีอ่ะ ไม่ใช่ว่าคุณไม่ติดนะ แต่บางที เอช ซี จี มันยังอ่อน แล้วบางทีไปไปตรวจแล้วมันแบบ
อืม
เป็นเขาเรียกว่า weakly positive อ่ะ
ค่ะอ๋อ
เป็นผลตรวจแบบอ่อนอ่ะแล้วเดี๋ยวก็มันมโนว่าติดไม่ติดเออ
อืม เดี๋ยวแม่ก็มโนแล้วก็แบบคิดมากนะคะ แล้วก็ความเครียดมันทำให้ตัวอ่อนเนี่ยนะคะ ฝังตัวยาก
อ๋อแม่บอกว่าสิบวันเนาะแม่
อ๋อ
สามตัวอ่าโอเคนะคะ
สามตัวสิบวันแล้ว โอเค
ก็เดี๋ยวรอลุ้นคุณหมอเจาะเลือด เพราะว่าจริงๆอาการมันก็ไม่ได้เป็นตัวบอกว่าคุณท้องไม่ท้อง
อ่า โอเค เราเจาะเลือดแล้วมา confirm
เออเพราะว่าบางคนอาการมันก็ลักษณะคล้ายจะเป็นมา
อืม
มันก็เหมือนกับอาการของคนกำลังจะท้องก็ได้เหมือนกัน บางคนอาการมาเต็ม สุดท้ายก็เป็นมา
อืม
บางคนก็ไม่มีอาการเลยก็ติด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งมโน ตรวจเลยก็รู้กันนะใส่สามตัวแสดงว่าไม่ได้คัดโครโมโซมมาสิ
ค่ะ อ่ะมา everything jingle bell
ถ้าคนคัดโครโมโซมเขาไม่ใส่สามตัว
ใส่สามตัวเลยเนาะอืม
ก็แสดงว่าเขาไม่ได้คัด
เผื่อลุ้น อ่ะ
อืม
everything jingle bell มาค่ะครูก้อยตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวครูเกศจะเลื่อนไอ้นี้ให้
มานี่แบบมา เอาตรงไหน
นั่นแหละก็วางที่เดิมนั่นแหละเออ
ตรงนี้นะอ่า
อ่ะ โอเค everything jingle bell นะคะก็จะมีผลไม้
เอาใส่อะไรบ้าง
รสไม่หวานนะ ผลไม้มีประโยชน์นะ
เราเติมน้ำก่อนแม่เห็นไหมเนี่ย
สตรอเบอรี่แล้วก็ นี่ แอปเปิลนะคะ
เร็วแบตจะหมด
โปรตีน Ferty หนึ่งซองวันนี้ใช้รสสตรอเบอรี่ค่ะนมแพะอยู่ไหน
นมแพะ เอาครูเกด นี่หยิบให้แม่ดู
อุ้ยนมแพะ
นมแพะคัดเกรด
สุดยอดมากเลยตัวเนี้ย นี่นี่นี่นมแพะคัดเกรดมาแล
มาแล้วนะอาตั้งให้แม่ดู
้ว ทั้งหน้าแพะหน้าครูก้อยนะคะ ควบคู่แล้วก็
อืม คุยแม่รอแย่งชิงมาก
ตัวนี้ครูก้อยสูตรใหม่ นี่ค่ะ ต้องเป็นกระป๋องสีชมพู มีที่คาดกระป๋องอย่างนี้นะคะ baby and mom dot co dot th แล้วก็ขาดไม่ได้เล่นอีกไหมมุกนี้ ไม่เล่นแล้วนะหน้าแพะ
ไม่เมื่อกี้ครูก้อยสกรีนอยู่ไปใน
ไม่ว่าหน้าแพะ เป็นหน้าครูก้อยไม่ได้
ไม่ใช่
นี่หน้าครูก้อยนะคะสกรีนที่กระป๋อง
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งลังมันจะมีสิบ
หนึ่งโหลอ่ะ
หนึ่งโหลอ่าเนี่ย
อืม แล้วก็หน้าแพะนี่นะคะ
คือแม่ต้องดูว่ามันต้องเป็นกระป๋องสีชมพูเท่านั้นนะคะ
ใช่
แล้วก็มีหน้าครูก้อยสกรีนอยู่ในโลโก้นะคะ
อืม
อันนี้คือครูก้อย X สิริชัยนะคะ พูดง่ายๆว่าเป็นนมแพะยักษ์ใหญ่ของประเทศไทยนะคะ
อืม ใช่
เจ้าเดียวที่เป็นนมแพะคือสิริชัย
อืม
ครูก้อยก็ไป X กับเขา
อืม
นะคะ บอกว่าเอาหัวนมมาก่อน น้ำนมแรกของแม่แพะเอามาให้ครูก้อยก่อน
หัวนมคืออะไร
หัวนมหัวนมก็คือรีดรีดนมแพะก่อน
อืม คือเอาหัวมันหัวกะทิอ่ะ
อ่า
แม่นึกหัวกะทิอ่ะ
ก็ก็เหมือนกับนมแม่ที่เป็นคอลอสตรัมที่เด็กกินตอนแรกอะ
อืม นมน้ำน้ำเหลืองอะนะอืม
นมน้ำเหลืองอะเหลืองมันจะเหลืองเหลืองข้นๆเขาก็จะรีดก่อน
อืมอืม
คราวนี้ครูก้อยก็ไป X กับเขาว่า
อืม
รีดแพะน้ำนมแรกอะเอามาให้ครูก้อยก่อน
อืมอืม
เพราะครูก้อยอยากจะเอามาให้แม่ๆในเพจอะกิน เพราะว่าเขาบำรุงเข้มข้น
บำรุงเตรียมท้อง
บำรุงเตรียมท้องคนท้องอย่างเงี้ย แล้วก็รีดทีหลังก็เป็นอีกเกรดหนึ่ง
อืม ก็อีกเกรดหนึ่งทั่วไป
ทั่วไปเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างมีน้อยนะคะ นี่ครูก้อย X สิริชัยของแท้ต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะคะ ไม่มีขายที่อื่นนะคะ แล้วก็มีหน้าครูก้อย
มันหอมมากครูก้อยอันนี้ครูเกศการันตีเลยนะคะว่ามันเป็นเกรดหัวนมแล้วก็มันมี
หอมไม่สาบ มา เปิดให้ดูเลยอ่ะ มีไข่นม
มีไข่นม คำว่าไข่นมคืออะไรอีกเนี่ย
อืม อ่ะก็ดูไข่เลย เดี๋ยวครูเกศเปิดให้ดู
เนี่ยแม่ช่วยดู นี่นะคะปึ๊บมา
อ่ะ เปิดเลยมา
เดี๋ยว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 
อืม
เมื่อกี้สติกเกอร์นี่นี่เห็นไหม
เห็นไหม
อ่า นี่นี่นี่อ่า โอเค
เห็นไหม
เห็นเห็นเห็น
เห็นไข่มันไหม
โอ้ยจะเลอะนี่นะ เทเลยนะ
อืม
มีไข่นมลอยอยู่เลย
ไหน มันก็จะเหลืองเหลือง
อืม สีจะเหลือง แล้วก็หอมมาก จะบอกเลย
อืม
หอมจริง หอมจัง
เนี่ยไข่นมเห็นไหม แม่เห็นไหม
แม่ต้องลองไปฉีด
นี่ซูมเข้าไปอืม เนี่ยมันจะเป็นไข่ไข่เลย ขาวๆเลย หอมมาก
เอามาแบตจะหมดปั่นค่ะครูก้อย
นี่ อ่ะ
ใครอยากเห็นไข่นมก็
คุณก็ซื้อไป
ไปลองค่ะทักแอดมินค่ะ อืม
แล้วก็จะหอมมัน
อืมมันหอมมันแล้วก็ไม่สาบ
อ่ะ อันนี้ใส่เมื่อกี้นมแพะหนึ่งกระป๋องใช่ไหมคะ
ค่ะ บางคนกลัวว่าจะสาบไม่สาบเลย
แล้วก็ใส่นมอัลมอนด์ด้วยเนาะครูเกศ
ผสมกันเพื่อโปรตีนที่หลากหลายอ่ะนมอัลมอนด์นมอัลมอนด์
อ่ะเอานมอัลมอนด์ใส่เข้าไปด้วย นี่ไก่
นมอัลมอนด์พี่เอ็กซ์กันไหน
นมอัลมอนด์ไปหาซื้อได้เลยทั่วไปใช้สูตร
ทั่วไป
unsweetened อ่ะ สูตรไม่หวานอ่ะ
สูตรไม่หวานนะคะ นมอัลมอนด์นมถั่วพิทาชิโอก็ได้หนึ่งหนึ่งกล่องเลยไหมครูก้อยสูตรครูก้อยอืมอ๋อเรากินสองคน
อืม เออ ใส่ไปเลยหนึ่งกล่อง เพราะว่าเดี๋ยวเรากินกันสองคน
โปรตีนสองซองดีกว่าไหม
โปรตีนสองซองไปเลยนะคะ
รสชาติแตกต่างกันไหม
เฮ้ย เอารสชาติแตกต่างกันเลยเหรอลองดูไหม
เออมันจะมันมันเออ หรือมันจะแบบนัวนัวแปลกๆเอองงๆ
<laughs> มันจะงงไหมอะครูเกศ
ไม่ไม่ไม่ รสเดียวดีกว่า
นี่นี่ นี่ใส่แอปเปิ้ล
เปิดที่สองซอง
ใส่อุ้ยตาย
ครูก้อยครูก้อยครูก้อยใจเย็นค่ะ
คุณต้องช่วยฉันก่อนสิอ่า
อ่าอ่านี่นี่อ่ามา
นี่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 
อ่า
อันนี้ใส่ไปแล้วนะ
อ่าโอเค Ferty เลยไหม
อ่า โปรตีเลย
ค่ะ Ferty เลย Ferty เดี๋ยวครูเกศจะให้ดูนะคะ นี่แม่แม่ฉีกนี้ฉีกซองง่ายๆนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปค่ะ ซองที่หนึ่งนะคะ คือมันง่ายมากๆเลย แต่เนี้ยที่เราทำให้ดูเนี่ย เพราะว่าจะให้แม่เห็นขั้นตอน
แล้วเนี่ยบางคนอ่ะ
แม่ทำเองที่บ้านไม่ได้เสียเวลาอะไรเลยนะ
บางคนอ่ะบอกว่า
อ่ะ เอานี่แกะแล้วนะเดี๋ยว
กินไม่ได้กินเช้าเลย
อืม
ก็เช็คโปรตีนจริงๆเช็คกับนมแพะนมอัลมอนด์หรือว่าน้ำเปล่าทีเดียวก็จบเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ครูก้อยกินให้มันเป็นอาหารแบบเป็นโถเลยอ่ะ แล้วก็มีทุกอย่าง everything จิงเกอร์เบล เนี่ย
ใส่ไป
อ่า ปึ๊บ นี่คือมื้อเช้าเลยนะ
ยังไม่พอค่ะ
เอาใส่
ธัญพืช
ใส่เข้าไป ออร์แกนิก
เสริม fertility นะคะ เกรดออร์แกนิกทั้งหมดเลย แม่ ๆ ดูก่อน งาดำออร์แกนิกคั่วเตาถ่าน นี่นะคะ หอมมาก ดีมากอะไรบ้าง มีอย.ด้วยนะคะ แม่ๆนี่ผลิตจากโรงงานมาตรฐานนะคะ
ต้อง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 มีอย. นะเวลาเราจะไปซื้ออะไรเนี่ย
อืม ซื้อพวกธัญพืชแม่ๆอย่าไปซื้อแบบ นี่เราไม่ใช่ว่าจะว่าอะไรนะ
เออ
คือเราเห็นทั่วไปอ่ะ
อืม
มันจะเหมือนแบ่งขายอ่ะแม่ๆแบ่งแบบบรรจุถุงพลาสติกอ่ะ
อืม
เออ แล้วก็
ไม่มีอย.
ไม่มีอย.นะคะ
เพราะว่าพวกนี้มันจะมีรานะเออ
ใส่ไปเลย เพราะว่าพวกธัญพืชแน่นอนค่ะ ถ้าไม่ได้แบบ
ผ่านอย.
ผลิตให้สะอาดนะคะ มันก็มีราขึ้นง่าย เกดใส่นิดนึงนะ นี่ดูเนื้อ
อ่ะดู อ่ะ เดี๋ยวพับท็อปแล้ว
นี่นะคะ
เพราะฉะนั้นต้องต้องกระบวนการผลิตเนี่ยต้องต้องสำคัญนะคะ
ไขมันดี อืม
แล้วก็ที่สำคัญการเลือกเมล็ด
อืม
นะคะ สังเกตนะคะ เมล็ด
อืม เมล็ดงา
งาดำที่ดีเนี่ย ถ้าบดแล้วเนี่ยมันก็จะออกเป็นสี
เป็นสีเทาๆดำกับขาวผสมกัน
เทาๆขาวๆเพราะว่าตรงนี้คือหัวของจมูกอะค่ะ
จมูกงา
มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่ามันคือเต็มเมล็ด
เยื่อหุ้ม
คัดมาเต็มเมล็ดเกรดออร์แกนิกเนี่ยให้ดู
ใช่ใช่
อันนี้หอมไปสามบ้านเจ็ดบ้านเลยนะ เพราะว่าคั่วเตาถ่านนะคะ
ใช่ อื
เป็น
ม
homemade แต่มีอย.นะคะอ่า
งาดำนี่สำคัญมาก โปรตีนสูง กรดไขมันดีสูงนะคะ
เซซามีนสูง
ใช่สารต้านอนุมูลอิสระบำรุงไข่ อ่ะ อีก
แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเรียกว่าแคลเซียมเนี่ยสูง
อันนี้ครูก้อยดูอยู่ใช่ไหม
ก็สูงกว่านมวัวนะ
อ่ะ ที่ใส่อยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือ
ชูให้แม่ดู
ธัญพืชออร์แกนิก บดพร้อมทาน สามชนิด อัลมอนด์ แฟลกซีด ลูกเดือยค่ะ Good Grain
ซูมให้แม่ดูที่ซองหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
อ่ะ อัลมอนด์ flaxseed ลูกเดือย มีอย.ทุกตัวนะคะ ธัญพืชของ Baby and Mom นะ
นี่อ่ะดูนะคะดูเนื้อครูเกศตักให้ดูหน่อย อืม
นี่นะคะ
คือบางคนไปกินอัลมอนด์ที่แบบไม่ใช่อัลมอนด์สุกอ่ะเขาเรียกอะไรนะอัลมอนด์สดอ่ะ
ไปกินอัลมอนด์สุกไม่
คืออัลมอนด์เนี่ยมันมันต้องกินดิบ
ต้องกินดิบ
มันถึงจะได้กรดไขมันดีอ่ะไม่ใช่ไปกินที่มันแบบอบเกลืออะไรแบบเนี้ยไม่ใช่อ่ะใส่เข้าไป
เออ อบเกลือโคตน้ำตาลอะไรเงี้ยเคลือบน้ำตาลแม่พอก่อนนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่หูน่ากินอ่ะอันนี้
พวกอบเกลือพวกน้ำพวกน้ำตาลอ่ะ
flaxseed ก็ต้องสด flaxseed อ่ะมันถึงจะได้โอเมก้าสามแม่รู้ไหมว่า
อ่า
flaxseed เนี่ย
ต้องบดด้วย
ต้องบดด้วยนะไม่งั้นมันกินไปแล้วร่างกายไม่ย่อยนี่ผมก็บดมาให้หมดแล้วแล้วก็เขาเรียก flaxseed ว่าโอเมก้าสามบนดินคำว่าโอเมก้าสามบนดินความหมายคือ flaxseed เนี่ยมันให้กรดไขมันดีอ่ะเหมือนกับแซลมอนน่ะแล้วกรดไขมันดีพวกนี้มันจะช่วยชะลอวัยท้องต้านรังไข่เสื่อมอ่ะใส่
อืม อ่ะ เมล็ดฟักทองค่ะ เมื่อกี้พูดไปละ
หนึ่งกำมือ
หนึ่งกำมือใส่ลงไป
นี่ดูหน้าตามันอ่ะเสร็จแล้ว
เมื่อกี้มีเหลือหนึ่งใส่ไปด้วย
อ่ะไปแล้วก็ขออนุญาตเติมน้ำไปอีกนิดนึงเพราะว่ากูก้อยชอบอะไรที่มันแบบลื่นๆแบตจะเพิ่งหมดนะลูก
ของเหลว อุ้ย
กูก็เติมน้ำเพราะว่าชอบกินลื่นๆแล้วเพิ่งชันโรงท็อปปิ้งเข้าไป
เดี๋ยวสิ น้ำผึ้งชนโรงและ นี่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 สูตรนี้
อืม ครูก็ใส่น้ำมะกรูดด้วยลองดูนะไม่เชื่ออร่อยนะ
สูตรนี้แม่แม่มัน
ครูเกดใส่ไปแค่แบบนิดนึงไม่ใช่ใส่ทั้งขวดใส่เอากลิ่น
แต่ไม่ได้ใส่ทั้งขวดนะคะ ใช่
แล้วก็ที่เหลือก็ซดเอาเองเนี่ยแค่นี้พอ
ใส่เป็นช็อตอย่างนี้เนาะ
แค่นี้พอเนี่ยอ่ะครูเกดช่วยดูก่อนว่าใส่อะไร
อืม ใส่ลงไป นี่ ใส่น้ำมะกรูดลงไปด้วย
นี่ คือแม่นึกออกอารมณ์ของญี่ปุ่นไหม
ส้มยูสุอ่ะ
ส้มยูสุอ่ะเวลาเราไปกินอาหารญี่ปุ่นบางทีบางราเมงอ่ะครูเกต
เออ
มันเป็นราเมงกลิ่นส้มยูสุ
เออเหรอ
แล้วเราก็ยังงงว่าแบบอะไรอะราเมงมันไปเกี่ยวอะไรกับส้มยูสุมัน
พอได้ลองแล้วเป็นไง
มันจะเกี่ยวกันได้ไหมปรากฏโอ้โหมันเป็นราเมงแล้วมีกลิ่นของส้มยูสุอ่ะ
อืม
เช่นเดียวกันครูก้อยปั่นโปรตีนให้ดูแล้วครูก้อยใส่น้ำมะกรูดแต่อย่าใส่เยอะนะอันนี้คือเพื่อความอร่อยเพื่อความบันเทิง
อโรมาเพื่อความแบบอืม
เพื่อความอโรมาใส่เข้าไปแล้วก็ที่เหลือก็เป็นไงคะ
ที่เหลือก็กระดกค่ะ
จบกระโดดให้จบไปเลยค่ะนี่อันนี้คือบำรุงเลือดบำรุงไข่บำรุงมดลูกปรับสมดุลฮอร์โมนประจำเดือนเป็นปกตินะคะไบโอฟลาโวนอยด์สูงนะคะวิตามินซีสูงเป็นตัวช่วยลดภาวะไข่ฝ่อ
นี่ อืม ค่ะ กระดกค่ะ กรึบ เป็นไง
ขออนุญาตค่ะปากรั่วปากรั่วไหลออกมาตามปากค่ะเธอ
พอครูก้อยยังพูดไม่จบครูก้อยก็อยากจะกระดกโชว์แล้ว นี่ แม่แม่ตอนเช้ากระดกแบบนี้ก่อน หนึ่งขวดนะคะ เสร็จแล้วก็ปั่น everything jingle bell โปรตีน Ferty อ่ะ ยังไม่พอครูก้อย ส่วนผสมอีกอย่างหนึ่งนะคะ น้ำผึ้งชันนะ
น ผ ช
โรง จะย่อเพื่อ
ร นผชร
ชอรอชอนอรอ ไม่อ่านให้ถูกด้วย ชันนะโรงนะน้ำผึ้งชันโรงนะคะ
อ่า
ตัวนี้ไม่ใช่น้ำผึ้งแบบทั่วไปความหวานน้ำตาลไม่ใช่นะคะ
อืม
เป็นน้ำผึ้งที่มาจากตัว
ชันนะโรง
อุ้ง
อ่ะ
อุ้ง อุ้ง อุ้งอุ้ง
อุ้งอุ้ง
ชัน
ไม่ใช่
ชันโรงเนี่ยมันคือตัวอุง
มันก็ไม่ใช่ตัวอุงมันคล้ายอืม
เอาเหรอ มันคล้ายตัวอุง
มันคือตัวชันโรงไง
ใช่ใช่มันคล้ายตัวอุงไม่เขาเรียกว่าตัวอุงนั่นแหละ
เออ
มันมันเป็นตัวชันโรงที่ไม่ใช่ผึ้งเขาก็เลยเรียกเรียกว่า stingless bee นะคะไม่มีไม่มีเหล็กใน
อืม คือคือมันไม่ใช่ผึ้งแต่ว่ามันผลิตน้ำผึ้งได้เพราะว่ามันไปกินเกสรดอกไม้เล็กๆมันไม่กินน้ำตาล
ใช่ แล้วมันจะไม่กินน้ำตาลอะไรจากคนมาเลี้ยงมันไม่เอานะ มันไปกินมาเอง มันก็เลย นี่สะสมวิตามินอะไรของเขาตามธรรมชาติสูงกว่าด้วย
มันก็เลย สูงกว่า
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็มันมีงานวิจัยชัดเจนในเรื่องของการเสริมภาวะเจริญพันธุ์ทั้งชายและหญิงช่วยเพิ่มโปรเจสเตอโรนในผู้หญิงทำให้
ใช่ค่ะ โอ้ตัวนี้
มดลูกเนี่ยพร้อมในการฝังตัวแล้วก็
แม่ไป search แม่ไป search stingless bee honey ไป search เลยใน paper research อะค่ะ
อืมต้อง search เป็นภาษาอังกฤษนะ อืม
ต้านการอักเสบสารต้านอนุมูลอิสระสูงมากลดเบาหวาน
อืม
ลดไขมันตัวนี้คือสุดยอด แล้วก็น้ำตาลของเขานะคะ เป็นน้ำตาลชนิดพิเศษครูก้อย
Low จี ไอ
low จี ไอ
อันนี้งานวิจัยของออสเตรเลียนะคะ
ใช
แล้วก็ในต่างประเทศราคาสูงมาก
่
ไม่ว่าจะเป็นบราซิล
อืม
ออสเตรเลีย มาเลเซียเอ่อสิงคโปร์ ญี่ปุ่น
ใช่ค่ะแพงมาก
เพราะแพงค่ะเพราะอย่าใส่เยอะเออ
เอ้ย เอ้ยใส่ไปเลยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรภูเก็ต
เราแบบจัดเต็ม
คือพอเราพอเราหามาได้เสร็จปุ๊บเราก็เอาใส่ไว้ในตู้เย็นเราก่อนแล้วเราถึงส่งต่อแม่
อ่า แม่ แล้วคนไม่เคยกินนะอย่าแบบว่า
เทให้ดู
ผลีผลามนะ มันไม่ได้เป็นหวานเจี๊ยบนะจ๊ะ
นี่ เนี่ย แล้วมันก็จะเหลว นี่
บางคนบอกว่าทำไมน้ำผึ้งมันไม่หวานเจี๊ยบอ่ะ
นี่จะบอกให้ว่าไอ้น้ำผึ้งที่แม่เคยกินมันจะหนืด
นี่
แล้วยิ่งไปใส่ตู้เย็นจะแข็งอีนี่แม่ใส่ตู้เย็นประมาณสิบปีมันไม่มีแข็งเพราะมันเป็นของแท้
มันคือน้ำตาลจ้า น้ำผึ้งที่เป็นน้ำตาลน่ะแม่ใส่ตู้เย็นน่ะมันก็แข็งไงเออ
นี่มันจะ มันจะเหลวๆ หรือบางคนเนี่ยให้สามีบำรุงนะครูเกตเพราะว่ามันช่วยบำรุงสเปิร์มด้วยงานวิจัยกว่าเจ็ดร้อยฉบับอืม
ค่ะ ตัวนี้งานวิจัยชัดเจนเลยบำรุงสเปิร์ม
เชื่อไหมทางมาเลเซียเนี่ยเขามากว้านซื้อในไทยหมดเลย เขาจัดเป็น
อ่าที่เช็ด
Mother of Medicine นะคะครูเกตผู้ชายเนี่ยจะให้เขากินเป็นช็อตอย่างนี้เฉยๆก็ได้
ค่ะ
อืม
แพงไงเปลือง
โอ้โห มันจะอมเปรี้ยวอมหวาน
หายเจ็บคอ
เออบางคนเจ็บคอหายเจ็บคอ
อืมอร่อย
อืม
อร่อย
พี่ชายแค่นี้ก็ได้หรือว่าผสมกับน้ำผึ้งชันเออผสมกับรากปลาไหลเผือก
รากปลาไหลเผือกก็จะได้รสชาติที่ดีขึ้น
อืม ผู้หญิงก็เอามาเป็นอย่างเงี้ย หรือเอามาราดกับอะโวคาโด
อืม
เออเอาอะโวคาโด
น้ำสลัดเอยอะไรเอยผสมน้ำผึ้งชันโรงลงไปได้นะคะแม่
อืม
นี่
อันนี้เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
ผสมน้ำผึ้งยัง
แล้ว
อ่าแล้วปั่นครูเกตหรือจะมาราดกับอะโวคาโดเนี่ยกูก็ทำให้ดูสูตรเนี้ยที่แม่ๆต้องกินอ่ะ
อ่ะ ไม่กำลังจะบอกแม่แม่ว่ารสชาติมันอมเปรี้ยวอมหวานไม่ใช่หวานเจี๊ยบบางคนไม่เคยทานจะแบบงงไง
ใช่มันอร่อยไม่หวานเจี๊ยบ
มันมันมีโปรไบโอติกด้วย
อุ้ย
จากตามธรรมชาตินะคะครูเกตกำลัง
บิดไม่ออกอันนี้
กำลังหาล็อก
แข็งกำลังแข็ง
อ่า
มาก่อน
โอเค there you go นี่นะคะ
ทำไม
แม่เห็นหรือเปล่า โอเค
ทำไมอะโวคาโดนี่ไม่ไม่ได้วะ
อะโวคาโดเป็นอะไรคะคุณก้อยอะโวคาโดไม่สุกเหรอ
เป็นไต
อ่ะแม่แม่ใส่โถปั่นแล้วนะคะ ปั่นเลยนะครูก้อยใช้อันไหนปกติหนึ่งเนาะปั่นเลย everything jingle bell นะคะ เราก็ปั่นแบบนี้ทุกอย่างใส่ทุกอย่างนะคะ นี่วันนี้ใช้โปรตีน Ferty รสสตรอเบอรี่นะคะสองช้อน โอเคครูก้อยได้แล้ว
ยกมาให้แม่ดู
มา นี่ค่ะเดี๋ยวยกให้ดูนะคะ อือหือหอมมากค่ะแม่นี่ดูก่อน
อะโวคาโดเราไม่ไม่หลุดจากเมล็ดอ่ะ
ดูก่อนนะคะ นี
มัน่ไม่หลุดจากเมล็ดอ่ะ
น่าทานมากๆเลยแล้วก็หอมมากๆเลยรินใส่แก้วดีกว่ามาครูก้อยแก้วเราเนี่ยนะคะ
เทใส่แก้วก่อน
ไฮโซโก้เก๋มากนี่ แม่แม่ดูค่ะ เช้าเช้าดื่มแบบนี้ค่ะได้สารอาหารครบถ้วนนะคะอิ่มไปทำงานสมองไม่เบลอนะคะไข่สวย
ขอเลย ครูเกดเอาแก้วใหญ่
ครูก็หยิบมาด้วยค่ะ แก้วนี้ไม่ทิ้งจริงนี่
แก้วของสามีใครอ่ะ
แก้วของสามี
สามีครูเกต
อ่า
อืม
อุ๊ยมีอะไรหล่นลงไปแอปเปิ้ล
ครูเกต
เป็นไงเป็นไงส้มยูสุของคุณน่ะ
ส้มยูสุ
นี่
น้ำมะกรูดนิดๆอ่ะลองทำดู
เดี๋ยว นี่นี่นี่เชียร์ก่อนเชียร์นี่แม่ดูแก้วแม่ดูแก้ว
Cheers ครูเกตเข้ามาในกล้องอีก เราตั้งกล้องแบบนี้นะ
นี่นี่
สองแม่ครัวบังหน้าครูเกต
นี่
ครูเกตเอาเอานี่มาใกล้ๆดิเอาไว้แคป
อ่ะแคปเลยค่ะแคปเลยใครแคป
แคปเพื่ออะไร
เอาแม่แม่แคปเลยค่ะแคปเลยนี่ตอนเช้าอืม
นี่ สมูทตี้นะคะสูตร everything jingle bell
อุ๊ยอร่อยอร่อยอืม นี่แหละความยูสุของน้ำมะกรูดถ้าแม่ไม่เคยลองอ่ะ
อืม เดี๋ยวเล่าสูตรอีกที
อืม
อันนี้เรากินสองคนเราปั่นทีเดียวเราก็เลยใส่โปรตีน Ferty สองซอง
อืม
เราใส่รสสตรอเบอรี่เพราะว่าวันนี้เราเพิ่มสตรอเบอรี่เข้าไป
แอปเปิลด้วย
แอปเปิลแล้วก็เมล็ดฟักทองหนึ่งกำมือกูดเกนวันนี้ที่ใส่ต้องใส่สี่สามช้อนเพราะว่าเรากินสองคน
สามใส่สามใส่สี่เลยแหละเพราะ double ไปอืม
แล้วก็งาดำก็เสียสามถึงสี่ช้อนแล้วก็น้ำผึ้งชันโรงประมาณสองช้อนชา
งาดำ อืม อืม
แล้วก็น้ำมะกรูดเนี่ยนิดนึงอ่าเติมเอากลิ่น
นิดนึงนิดนึง เติมเป็นความอโรมา
แล้วก็นมแพะคัดเกรดหนึ่งกระป๋องแล้วก็นมอัลมอนด์หนึ่ง
อืมนมอัลมอนด์
unsweetened เนี่ยหนึ่งกล่อง
อืม
แล้วก็เติมน้ำเปล่าไปเพื่อความ
อืม
ลื่น ไม่อยากถ้าคนบางคนชอบหนืดแบบแบบแนวสมูทตี้หนืดหนืดก็อาจจะไม่ต้องเพิ่มน้ำเปล่า
อืม แล้วคุณเก๋ชอบแบบนี้แล้วก็แม่แม่ไม่ต้องไปแบบใส่น้ำแข็งนะคุณก้อยเนาะ
กินง่าย อืม
บางคนเนี่ยจะติดภาพเดิมๆมันเนี่ยอยากจะให้ลบเลยแบบทำสมูทตี้ทำปั่นเลยต้องแบบโหลดใส่น้ำแข็งลงไปไม่ต้องเพราะว่าถ้าเราแช่เย็นผลไม้อ่ะมันก็เย็นอยู่แล้วเย็นนิดๆพอ
ไม่ต้องใส่ แล้วก็ คือคือเราไม่ค่อยอยากให้แบบมดลูกเย็นไงอืม
กินน้ำเย็นด้วยใช่ถ้าเราแบบติดนิดนึงก็
อืม
ผลไม้มันก็แช่เย็นของมันอยู่แล้ว
อืม
อืมก็ก็ไม่ต้องไปแบบเพิ่มน้ำแข็งนะคะ นี่
อืม
นี่ค่ะ โอเค
อย่างนี้คุณไม่จบกับอะโวคาโด
ไหนใครจะทำตามบ้าง ไหนอะโวคาโดได้ไหม
อะโวคาโดเมื่อกี้มันผ่าแล้วมันไม่ออกเพราะว่ามันแข็งอ้าวเด็กมาแล้ว
อืมอืมอืม
ก็เลยขอกินแบบนี้
โอ้ย โปรตีนพุ่งกูก็ให้กินอะโวคาโดแบบกัดเอาราดน้ำผึ้งให้ดูราดน้ำผึ้งให้ดูแม่แม่
โอ้ยเสียดายอ่ะ เอาไม่ได้มาแล้ว
เด็กมาแล้วเด็กมาแล้วโอเค
ไปก่อนบ๊ายบาย
ไปก่อนนะคะแม่แม่ไปทำตามนะ everything กินกระเบล